ไปตามเรื่อง แต่พุทธเจ้าของเราข่าวเป็นมัคคมานพผู้มีปัญญาความฉลาด จึงได้สร้างบำเพ็ญถนนหนทางขุดนำบ่อก่อศาลาปลูกต้นไม้ให้ล้มเป็นทาน จึงได้เป็นปัจจัยของตนตลอดมาได้สำเร็จมรรคผลเป็นองค์พระศาสดา เป็นอาจารย์ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในโลก ผลที่สุดในวางพระศาสนาไว้ห้าพันปี ให้แก่พวกเราที่เกิดมาภายหลังได้พบปะธรรมะขององค์พุทธะ ตัวของเราให้คิดนึกว่าตัวของเราบัดเดี๋ยวนี้ ผู้ฝึกฝนมีนิสัยปัจจัยความดีของตนมาแล้วตั้ง